สามสิ่งสำคัญในการดัน rank แบบโซโล่ฉบับของผมนะครับ และของปีนี้นะฮะ ซึ่งในการดัน rank ของผมนะครับก็จะเป็นสไตล์ชิลๆ สบายๆ สู้หนึ่งต่อหนึ่งง่ายๆ และที่สำคัญแต้มบวกแน่นอนครับ ก็จะมาแนะนำแนวทางในการดัน rank ให้กับคุณผู้ชมนะครับ สิ่งแรก skill ที่ไม่แนะนำในการลง rank แบบชิวๆนะครับ ย้ำว่าลง rank แบบชิวๆนะ ซึ่ง skill นั้นเนี่ยก็คือแคลรี่ครับ เอ้าทำไมถึงเป็น skill ของแคลรี่ล่ะ เพราะว่า skill แคลรี่เนี่ยไม่เหมาะกับสายชิลครับ ซึ่งสายชิลที่ผมหมายถึงเนี่ยก็คือเข้าชาร์จชิวๆยิงไกลแบบชิวๆเดินฟาร์มแบบชิวๆนะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้แคลรี่เลยนะฮะ ซึ่งผมก็ขอแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยเอา skill อื่นที่สามารถสู้กับฝั่งตรงข้ามได้ก็พอครับ ใครที่ติด skill ของเคลลี่หรือขาด skill ของเคลลี่ไม่ได้เนี่ยลองไม่เอาไปสัก สองสาม เกมดูครับถ้าหากว่าคุณเป็นสายชิลจริงๆนะคุณก็ต้องขาดเคลลี่ได้นะครับสิ่งที่สองก็คือเรื่องของการเดินเกมครับ พอพูดถึงเรื่องของการเดินเกมสไตล์ชิวๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องลงในจุดที่คิดว่าเราเนี่ยได้ปืนก่อน ได้ฟาร์มก่อนได้เก็บของก่อนอะไรหลายๆอย่างนะครับผมก็เน้นไปทางฟาร์มของสบายๆแบบไม่มีคู่ต่อสู้แบบมาขัดขวางอะไรแบบนี้นะครับหลังจากที่เราฟาร์มเสร็จอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็เดินเกมตามที่เราถนัดเลยนะครับคุณผู้ชมแค่เอาชัวร์ๆแค่ต้นเกมก็พอครับสิ่งที่สามเรื่อง combo skill แบบหนึ่งต่อหนึ่งครับสีเขียวเป็น skill จำเป็นส่วนสีแดงเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ครับสำหรับใครที่ไม่ชอบ skill ของวูฟล่านะแต่ผมก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยลองสัก สองสาม เกมนะครับสำหรับ skill ของวูฟล่านะฮะคุณผู้ชมอาจจะเข้าถึงก็ได้สุดท้ายครับก็คือรายละเอียดของ combo skill นี้ครับผมก็คิดดีที่สุดแล้วแหละก่อนที่ผมจะได้ไปลงเล่นลง rank กับ combo skill นี้นะครับและอีกข้อหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำคุณผู้ชมมากๆครับก็คือ skill ของวูฟล่าลูกูเอต้าและ skill จัสตินครับถ้าสาม skill นี้อยู่ด้วยกันคุณจะถึกมากๆต่อให้คุณไม่มี skill กดหรือว่า skill กด cooldown อยู่เนี่ยคุณก็ยังถึกอยู่ครับงั้นผมจะยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูช็อตนี้แล้วกันครับซึ่งผมเนี่ยได้ขึ้นไปบนบ้านแล้วโดนคู่ต่อสู้เนี่ยดักยิงและเปิดยิงก่อนนะครับผมที่ตามมาทีหลังหรือยิงทีหลังเนี่ยก็มีโอกาสชนะได้เหมือนกันครับและในจังหวะนี้ครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องกด skill เลยนะครับผมเพราะว่าจังหวะนี้เนี่ยผมฆ่าศัตรูได้ก่อนก่อนที่คู่ต่อสู้เนี่ยจะตายด้วยซ้ำครับเอาง่ายๆ skill กดที่ผมเอามาเนี่ยเอาไว้กันก่อนที่ตัวเองจะตายหรือเอาไว้กันตอนที่คิดว่าตัวเองตายนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง combo skill นี้เช่นกันครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า
ตาย
เอช พี ของผมเนี่ยน้อยกว่าครึ่งนะครับแถมมีคู่ต่อสู้เนี่ยจะเข้าชาร์จรออีกด้วยนะซึ่งในสถานการณ์นี้ครับ
โอ้โห ไม่ได้คิวอะ
skill เซนช่วยได้ฮะ
มีตัวมา อะไรเรามาถึกกับเพื่อนเอาไปแล้วไม่ลงหลอก เป็นตัวเผือกอย่าเอาไม่ลงอ่ะ
และคลิปต่อไปนี้ครับผมไม่ได้เล่นเต็มเกมนะแต่ว่าเป็นการดัน rank จาก rank Diamond หนึ่งไปยัน rank Heroic นะครับเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่า combo นี้เนี่ยอยู่ได้ใช้ได้ครับ หลังจากที่ผมลงพื้นหรือว่าฟาร์มเสร็จแล้วนะครับผมก็จะใช้กองไฟเพื่อให้ skill จัสตินเนี่ยทำงานนะครับซึ่งสูตรนี้เนี่ยผมใช้ทุกเกมนะเผื่อคุณผู้ชมเนี่ยอยากเดินเกมแบบผมนะครับส่วนเรื่องไฮไลท์ผมก็จะตัดช่วงสำคัญสำคัญมานะครับขอบอกไว้ก่อนนะ
มุ่งหน้าเข้าสู่วง
Killing spree! Killing spree!
Killing spree.
ยัง diamond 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 จนได้ diamond ฮ่อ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 
Killing spree.
ฮ่อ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 
Killing spree.
เอ้ยยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
Quadra kill. Dominating. Unstoppable.
เฮ้ย โดนตุยอีกแล้ว โอ้โหโดนตุ๋ยเฉยมุมนี้ยิงได้เฉยเลยโอ้ ไปโดนตุ๋ยก็ขึ้นไปแล้ว โอ้โห
Triple kill.
ช็อตนี้ครับผมถึกมากเลยฮะคุณผู้ชม
Quadra kill. Dominating.
ยังไม่เข้าหรอกน้อง ห้าสิบสามเองเหรอ เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยเอ้ยโดนตุ๋ยไอ้สัตว์โอ้โหโดนตุ๋ยไอ้สัตว์เอ้ย จบกัน แม่งวิลเลจกู ระวังระวัง เฮ้ยเฮียมันมุดใต้ดิน อ้าวตายแล้ว <laughs> ลุมมันลุมมันเพื่อนลุมมัน อะไรทำอะไร
Rampage.
ต่อให้เปิดก่อนเลยเนี่ย
Killing spree.
เลือดยังเต็มอยู่เลย ขึ้นไหม ไม่ขึ้น รอขวานะ ตาย โอ้โห ไม่ได้คิวอ่ะ มีตัวมา อะไร เรามาถึกกับเพื่อนเอาไปแล้วเป็นเรื่องหลอก อะไร เป็นตัวเผือกอย่าเอาไม่ลงอ่ะ <laughs> เกินไปหน่อย เดี๋ยวมันสามแล้ว บูย่าสองตาติด เฮ้ยแค่โดจีข้างหลัง โอ้โห เกือบ อุ้ย เอ้า โอ้โห โดนจ่อจนตายเลยพี่สัตว์เอ้ยกูสาห์จะชนะต่อเนื่องจบ โอ้ย บวกสอง อร่อย อร่อย
Triple kill.
งงอยู่ งงอยู่ว่าอยู่ไหน อ่า บวกห้าสิบก็ยังดี
Triple kill.
เหลือวะ เดินหาแล้วนะ ได้สามคิวบวกเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบหกน้อยแท้ สามคิวน้อยลงเรื่อยๆอ่ะ ไม่ได้กลัวครับ ถึกอยู่แล้ว ตึงอยู่แล้ว เฮ้ย ถูสกิล อะไร มันต่างกันนะ ความถึกความหนานะ ไอวี เรียบร้อย อยู่แรงเดียว อีกสองร้อยแต้ม <coughs> น่าจะสี่เกมมั้ง เห็นละ
Unstoppable.
อยู่ข้างล่างเหรอ อยู่ไหนครับเนี่ย ไหน ลุ้นๆอ่ะ อันนี้ลุ้นๆลุ้นๆลงนะครับ ต้องลง <laughs> จะเอกับมันเลย โอ้โห อีกหนึ่งร้อยแต้ม <coughs> โอ้ย ตรงไหนอ่ะ อ๋อ เห็นแล้ว อะไร โอ้โห มันต่างกัน มันต่างกันจริงๆนะ ยัง ยัง ยังไม่ยอมขึ้น ไม่เอานะ เหลือแค่แต้มเดียวไม่เอานะ เกมหน้าเนี่ย เอาแบบขึ้นไปเลย จบๆไปเลย อะไร มันต่างกันนะ ความถึกอะมันต่างกันนะ รู้ตัวเปล่า เจอข้างนอกนะ ตุ้มตุ้มนี่มันต่างกันนะ
Double kill.
มันต่างกันนะ เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้ นี่พลาด นี่พลาด เอื้อ <laughs> แม่งโคตรไว เหลือครึ่งกลางอีกแล้ว นี่อาถรรพ์จริงด้วย <laughs> อาถรรพ์จริง อาถรรพ์จริง ถ้าถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่เป็นไร คือชัวร์ๆแล้วแหละ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าตอนเนี้ยแกน เอ้ยไม่ใช่แกน แดงแน่นอน
Double kill.
โอ้ยเกิน เฉียบเนาะ ตรงสุดเลย
Triple kill.
จบไปหนึ่ง สามคิวเองเหรอ เฮียคิวน้อยจังวะ นี่ก็เดินล่าอยู่นะทุกคน ไม่ใช่ไม่ล่านะ ก็เดินก็เดินตลอดอะ คือแบบไม่ได้ยินเฉยๆอะ มันกระเจ้าที่หนึ่งอะเนี่ยเกมไอตัวเนี้ย เฮ้ยมันซุนเลยเหรอ เกินไป ซุนก็ซุน เอา เอาพลาดเหมือนกันไอ้เหี้ย skill ยังไม่ได้กดเลย โอ้โห อ่ะ ขึ้นแล้วเนี่ย จบ แค่นั้นแหละ ประวัติ คือแบบ เนี่ย หืม เสียดายว่ะ พลาดว่ะ อันดับที่สิบเฉยเลย